สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บ ทุกคน มื้อนี้แม่พามากินแซลมอนนะจ๊ะ แซลมอนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ พี่น้องมันขอมาหลายมื้อละ แม่ชบาเพิ่งสิได้ไปซื้อมากินจ้า แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำนะคะ ก่อนสิไปกินจ้า วิธีการหั่นแซลมอนที่ถูกต้องก็คือ มีดต้องคมนะพี่น้องจ้า ถ้ามีดบ่คม เนื้อมันสิเป็นปุยๆ ถ้ามีดคมเนื้อมันสิเรียงสวยงามแบบนี้นะจ๊ะ มาจ้า อุ๊ย ย่อยใส่หมู่แล้วบัดนี้พี่น้อง ผักมื้อนี้มีหยังจ้า อิหยังนี่ สะระแหน่ ชิโซะ คนญี่ปุ่นเขาจะกินกับซาชิมิ เอามาเบิดต้นเลยพี่น้อง ปลูกเองนะจ๊ะ ทุกคน แม่จะบอกว่า ปลาเนี่ย มันบ่คาวเลยจ้ะ มันๆ กินสดๆ โดยที่บ่ต้องจิ้มกับอิหยัง ก็แซ่บ บ่มีรสคาว แม่กินจั่งซี้ก็แซ่บ แต่ว่าคนไทยเนาะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย มันจะเข้ากันสุดยอด มาเด้อจ้า มา มาจ้า มากินกับแม่ชบาจ้า แต่ขออนุญาตยกถ้วยน้ำจิ้มเด้อพี่น้อง มันสิย้อยใส่แม่ชบา นานแสนนาน ที่บ่ได้กิน จำได้ว่า เคยซื้อให้พ่อกินรอบนึง มันบ่ค่อยโอเคมาพี่น้อง อาจจะเป็นด้วยขนส่ง เพราะว่าบ้านแม่ชบาอยู่ไกลเนาะ รู้สึกว่า มันบ่เป็นจั่งซี้ ก็เลยบ่กินอีกจักเทื่อ ผักขะแยง แม่ชบามัก กินกับโชยุก็แซ่บเลยจ้ะ แต่ว่าแม่ชอบที่สุดคือกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ จิ้มซีฟู้ดกับปั่นใหม่ๆ เด้อพี่น้อง ปั่นจนว่าแหลกเบิด สมกับบ่ได้กินโดน แซ่บ ฝนตกอ่ะ นอนสบายนอนนะจ๊ะ มีมื้อนี้ละนอนนะพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่นอน สิกินซูชิอยู่จ้ะ บ่ทันได้กินอยู่ ถามแม่แหน่เด้อจ้ะ ถามแม่ ถามแม่ ยายเปานี่สิกินอยู่ อยากคือกันเด้อจ้ะ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าสิไปกินอยู่ร้านดีบ่ หรือว่าสิซื้อเป็นแพ็คมากินอยู่ห้อง คันไปกินอยู่ร้านนะ มันแซ่บ กินเป็นจานแหม ที่ว่าจานละ 100 เยนใช่ไหม 100 เยน 200 เยนใช่ไหม ที่มันแล่นมานำสายพาน อยากไปกินจั่งซั้น แต่หั้งย้านโควิด เดี๋ยวขอทบทวนจักหน่อยก่อนจ้ะ ครับ ไม่คาวนะคะทุกคน ยายน้องชบาบ่กล้ากินนะพี่น้อง ย้านมันคาว ว่าซั่นก็ยังว่ามันบ่คาว มันบ่คาว น้ำจิ้มลงคอ ว่ามันเป็นปลาดิบ เลยบ่กล้ากิน มันก็เป็นปลาดิบอีหลีเนาะพี่น้อง เราไม่ควรกินดิบเยอะ กินให้หายอยากก็พอนะคะ พ่อแม่พี่น้องแมว มา คันสิกินแซลมอนน่ะ คันซื้อตอนใหญ่ๆ มานั่น ให้ใส่มีดคมๆ หั่น มันก็สิได้แบบนี้ คันมีดบ่คมมันสิบ่เป็นแบบนี้เด้อจ้ะ ใส่มีดคมๆ แซลมอนแม่ชบา กินสดๆ บ่คาว มันๆ มันกลิ่นปลาแซลมอน ไม่มีรสชาติของความคาว กินสดๆ ได้เลย ปกติคนญี่ปุ่นจะกินกับอันนี้กับหัวไชเท้าเนาะ หัวไชเท้าคั่นหั่นพี่น้อง กินกับกะหล่ำปีนี่แหละจ้า แซ่บ เผ็ดเด้อเนี่ย พริกยังว่าเผ็ดจ้ะ พริกเขียวพร้อมเด้อจ้ะ เผ็ดนะ ตำแจ่วเผ็ดคักเผ็ดแน่ ทุกคน วันนี้แดดดีมากเลยค่ะ กิน 10 เทื่อก็บ่เคยผิดหวังจักเทื่อจ้ะ ถ้ากินอยู่ญี่ปุ่นนะ ก็คือจะประมาณว่า ถ้าซื้ออยู่กรุงเทพฯ นั่นบ่ มันก็สิสดเนาะ เพราะมันต้องไปฮอดอีสานบ้านเฮา อารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าคันฮอดอีสานบ้านแม่ชบาแล้ว โอ้ย เป็นบ่สดเลยเด้อพี่น้อง เขาเจ้าว่าแมคโครมีขายตอนใหญ่ๆ น่ะ แต่ว่าแม่ชบาบ่ได้ไปจักเทื่อ เพราะว่าแม่ชบาอยู่บ้านนอก ห่างจากแมคโครก็ 50-60 โลจ้ะ ก็เลยบ่ไป ต้องมันเข้ากันคัก ผักกะแยง กะแยงหอม เข้ากับแนวอื่นเลยแม่ชบาว่า พี่น้องกินกับหยัง ถ้ากินนำแซลมอนเนาะ ไปละ อย่ามาบี กินผู้เดียวก็บ่แซ่บ คือกินหลายคนแล้วเนาะพี่น้อง คันกินกับพี่เตยนี่ โอ้ย คือสิแซ่บคักแซ่บแน่ พี่เตยก็คล้ายๆ ยายน้องชบาล่ะพี่น้อง มันดิบ บ่อยากกิน บ่กล้า โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บไปเนี่ย เอ้า มันสองตอนรวมกัน ก็สิจำชื่อบ่ได้คือ เอิ้นแต่ว่าผักกะแยง เลยจำบ่ได้ แซ่บ มืดบ่ มืดเนาะ มันเป็นหยังคือมืด แม่ชบาก็บ่เข้าใจ ไฟก็เปิด ประตูก็เปิด พ่อน้องชบาบอกว่า เราจะซื้อไฟให้ ไฟมันทางหน้า มันค่อยสิบ่มืด กินเสร็จแล้วสิไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อน้องชบา พ่อน้องชบาเข้างานกลางคืน พอกะกลางคืนบ่มีกับข้าวกิน ต้องเฮ็ดไปนำ สะใจ ซื้อมาตอนเดียวจ้ะ ซื้อมาหลายกินบ่ มันจะบ่สด เผ็ดแสบท้องพี่น้อง แสบท้องแฮง ฟ้าวกินฟ้าวไปเด้อจ้ะ อาการแสบท้องกำเริบ หอม บ่คาวเลย หอมกลิ่นปลา บ่ออกจากเครื่องเลยฮะ แซ่บ มันบ่งามบ่กินอ่ะ มันก็จะละไงคะละไงงาม คือไปแล้วจ้ะ เผ็ดอีหลี ทิชชู่ก็ลืมเอา น้ำจิ้มเบิดถ้วยคอลอ แซ่บ เข้ากัน คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ชบาพาแซ่บ แล้วก็พี่เตยพาแซ่บนำเด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย